ค่ะวันนี้พบกับสาวละขวัญคนไกลบ้านวันนี้น้ำจะมาแชร์วิธีการทำแพนเค้กช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำครั้งแรกของน้ำเหมือนกันเนาะมาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงอันนี้น้ำไปดูสูตรมาจากสูตรของแม่โอนะคะมาติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะขั้นแรกเราก็มาเริ่มตีไข่กันเลยค่ะน้ำใช้ไข่ไก่2ใบนะคะ
ไข่ไก่2ใบ
ค่ะเรามาเริ่มตีไข่ให้เข้ากันก่อนเลยค่ะน้ำใช้ตะกร้อมือนะคะในการตีในการทำทุกอย่างเนาะเราจะไม่พึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยเราจะใช้ตะกร้อมือตลอดการทำแพนเค้กเลยค่ะ ค่ะพอเราตีไข่ให้เข้ากันเราก็ตามด้วยนมจืด80กรัมนะคะแล้วเรา ก็ตามด้วยน้ำตาลอีก80กรัมค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันจนเนียนนะคะแล้วเราก็เติมแป้งอเนกประสงค์130กรัมค่ะ แล้วเราก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันจนเนียน เราก็ตามด้วยผงฟู
เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชาแล้วก็เบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชานะคะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งน้ำใส่1ช้อนโต๊ะนะคะเพิ่มความหอมเนาะน้ำจะไม่ใช้กลิ่นวานิลานะคะเพราะน้ำจะให้ลูกทานด้วยเนาะถ้าใครอยากให้เพิ่มความหอมก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยค่ะ ค่ะแล้วน้ำก็ตามด้วยผงโกโก้2ช้อนชานะคะผงโกโก้แบบว่ามีน้ำตาลผสมด้วยนะคะน้ำใส่ลงไป2ช้อนชา เพื่อให้เป็นสีน้ำตาลเหมือนช็อกโกแลตเนาะ เมื่อคนทุกอย่างเนียนแล้วนะคะเราก็เอาฝาหม้อปิดแป้งพักไว้
แป้งไว้ 30 นาที
30 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาหยอดแพนเค้กกันค่ะ อันนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วเราก็มาเริ่มการหยอดกันเลยค่ะ
เราไปทอดกัน
ทาน้ำมันก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ทาน้ำมันมันจะติดค่ะ เพราะว่ามือใหม่อย่างเราเนาะ น้ำก็หัดทำครั้งแรกเหมือนกันค่ะ มันก็จะยากตรงการหยอดเนี่ยแหละค่ะทุกคน ค่ะเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ทุกอย่างมันก็จะยากกับการทำครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะทุกคน อยากจะบอกทุกคนว่าช่วงเวลากลับแพนเค้กนะคะ ให้รีบๆกลับนะคะ อย่าช้า เพราะว่าถ้าเราช้า การกลับออกมาหน้าก็จะเละค่ะ มันก็จะไม่เป็นรูปทรงสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเวลาช่วงกลับอะค่ะ รีบพลิกเลยค่ะ ถ้าเราพลิกช้า รูปทรงเราก็จะไม่สวยค่ะ อันนี้ก็น้ำก็ลองกลับอยู่1กระทะผ่านไป อันนี้เป็นกระทะที่2นะคะ อันนี้ก็เริ่มกลับ เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ แต่นี้เราก็มาเริ่มทำกระทะที่3กันเลยค่ะทุกคน เริ่มกลับเก่งขึ้นมากขึ้นแล้วนะคะ ค่ะน้ำทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ ค่ะกระทะสุดท้ายน้ำก็หยอดแผ่นใหญ่ขึ้นนะคะ ได้ประมาณ3แผ่นเนาะ ก็เริ่มกลับเก่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเราทำมาหลายกระทะแล้วเนาะ ค่ะ ก็ลองเอาไปทำทานกันดูนะคะ ไม่ยากรสชาติอร่อยค่ะ ไม่หวานมากก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ
อันนี้ยัง ก็สุกแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแพนเค้กน้ำก็เอามาเรียงเป็นชั้นๆแล้วก็โรยด้วยน้ำผึ้งเนาะ อร่อยค่ะทุกคนรสชาติกลมกล่อมลูกสาวชอบมาก เพราะว่าเขาเห็นเป็นช็อกโกแลตด้วยเขาชอบช็อกโกแลตมากๆ ค่ะก็ลองทำทานกันดูนะคะ น้ำก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ